สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ seacon Square นะครับ นี่เลยเขาบอกแล้วเปิดแล้ว food court ใหม่ใหญ่ปังปุริเย่ชั้น 4 โซนโลตัสนะครับ ด้านหลังโยโย่แลนด์เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ที่เขาบอกว่าปังปุริเย่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ปังปุริเย่เนี่ยไม่ใช่ปังปุริเยนะ <laughs> ไหนอะ เดี๋ยวลองดูเอานี่ด้านหลังโยโย่แลนด์อยู่ด้านนั้นนะฮะน่าจะต้องเดินเข้าไปด้านในเนาะ โยโย่แลนด์ โยโย่แลนด์ก็คือเป็นดินแดนแห่งเด็กเนาะ มีเด็กมาแบบเล่นอะไรต่างๆเยอะแยะเอ้ยมีม้าหมุนอย่างนั้นด้วยเหรอ เอ้าอยากเล่นแล้ว <laughs> เอ้าอยากเล่นแล้วอะหุย มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มีเอสกิโมด้วย เย้ เฮ้ยน่าสนุกจัง ไหนอะโซนอาหารน่ะ มีรถไฟด้วย น่าจะต้องออกมาฝั่งนี้นะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่ด้านหลังใช่ปะ ก็คือต้องเดิน ให้มันผ่านตรงโยโย่แลนด์นี้ไปก่อน ไหนอะ ไหนอะทำไมเข้ามามีแต่โยโย่ <laughs> มีแต่โยโย่แลนด์ทั้งนั้นเลย อ๋อ นี่เขาบอกว่า มีการปรับปรุงร้านข้าวใหม่อยู่หลังโยโย่แลนด์เรามาผิดแน่เลย เฮ้ย <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย มันมีรถไฟด้วยอ่ะ อ๋อ น่าสนุกมากเลย <laughs> สรุปคือ ไม่ได้มากินข้าวนะ มาดูโยโย่แลนด์ ป่ะเดี๋ยวเราเดินออกจากโยโย่แลนด์ก่อนเนาะ น่าจะไปทางฝั่งนี้แหละคิดว่านะ นี่ นู่นไงนู่นไง เขาเขียนอยู่ food court ใหม่ใหญ่ปังปุริเย่ ไป เดี๋ยวพาไปกินข้าวที่ food court ของ seacon Square นะครับ อ๋อนี่เราต้องมาแลกเงินแลกตั๋วตรงนี้ก่อน แลกไปเท่าไหร่ดี แลกตั๋ว ตอนนี้เราแลกบัตรมาแล้วนะครับ300 บาทแต่ว่าจะเหลือ290เพราะมีค่ามัดจำบัตร10 บาทนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยร้านผลไม้อุ้ยมีผลไม้อย่างนี้ด้วยผลไม้ที่บอกว่าพร้อมกินนาทีทองผลไม้พร้อมทาน65 บาท2แพ็ค100อ๋อ เป็นโซนแบบของกินเนี่ยมีร้านน้ำ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเขาบอกว่าปรับปรุงใหม่ปังปุริเย่ อ๋อมีข้าวผัดปู ข้าวผัดปูภูเก็ตข้าวผัดปูไซส์ M 175 <laughs> ทุกคนเราต้องไปแลกเพิ่มแล้วปะ แค่ข้าวผัดปูก็175แล้วเนี่ยอยากกินอ่ะ XL 950อ๋อเป็นข้าวผัดปูขลุ่ยปู กระเพาะปลาน้ำแดงเห็นไหมกระเพาะ ปลาอ๋อบรรยากาศเขาก็จะดูโอ่โถงดูแบบ ชิลอันนี้มันเป็นของโลตัสเนี่ยเลย ข้าวมันไก่สิงคโปร์ by เชฟหนูนะครับข้าวมันไก่ชุดละ180หอ ข้าวมันไก่ชุดละ180แล้วเหรออ๋อเป็นชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบข้าวมันไก่ทอด60อ๋อถ้าชุดเล็กกินคนเดียวก็60 70สเต็กหมูเนื้อย่างนี่สเต็กหมู ข้าวหมูเกาหลี65แซลมอน เรามีอยู่290 บาททุกคน กินอะไรดีอะ290อ่ะ <laughs> คือกินข้าวในงบ290 บาทเงี้ยเหรอ <laughs> เฮ้ยนี่ก็มีอันนี้ก็มีนี่ข้าวหมู ข้าวหน้าหมูผัดซอสญี่ปุ่น99 บาท อ๋อนี่ไงด้านนี้อันนี้เป็นร้านอาหารเกาหลี นี่ฮะ อ๋อยินดีอ๋อเขาจ่ายพร้อมเพย์ก็ได้นี่ อ๋อเราก็ใช้พร้อมเพย์จ่ายก็ได้จ่ายพร้อมเพย์จ่าย True Money อะไรเงี้ยนะฮะ อ๋อนี่เนี่ยบรรยากาศนะด้านใน อยู่ชั้น4นะครับเขาบอกว่าเปิดใหม่ อันนี้มีเป็ดพะโล้โกเหลียงนะฮะ70 บาท70 บาทเนี่ยตามราคาตามนี้ เป็ดพะโล้ น่ากินน่ากินอยู่ เดี๋ยวเดินไปดูวนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นขาหมูทุกคน ขาหมูแม่สุขใจเจ้าเก่าสำโรงนะครับข้าวขาหมู65 บาทข้าวคากิ70บะหมี่ขาหมู65แล้วก็คากิ130ข้าวขาหมูขาหมูอย่างเดียว140มันจะเป็นชุดเป็นชุดนะแล้วแต่ว่าเราจะกินอะไร เดี๋ยวลองไปดูฝั่งด้านนี้โอ้ยเนี่ยมีที่นั่งเยอะแยะเลยแล้วก็นั่งเห็นวิวทิวทัศน์อะไรอย่างนี้ด้วย หรือว่าจะนั่งเป็นอย่างนี้ก็ได้อ๋อที่นั่งเยอะ ไม่ต้องมาจองหรอก อันนี้รายการน้ำนะครับน้ำแร่น้ำอะไรต่างๆ หอยทอดประตูน้ำอุ้ยหอยทอดประตูน้ำก็มาน่ะ ขนมผักกาด50 บาทหอยแมลงภู่55หอยทอดหอยนางรมทอด65ผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสด75อุ้ยผัดไทยก็อยากกิน เนี่ยเวลาเรามาตอนที่แบบหิวข้าวมันก็จะอย่างเงี้ยอยากกินด้วยไหลบัวกุ้งสดอุ้ยเนี่ยต้องมากิน100 บาท ไม่เป็นไรเอาเป็นโอนเอาดีกว่า เอาเป็นโอนเอาเนาะ <laughs> ง่ายๆจบๆสีโอชาผัดเผ็ดปลาดุกใบยี่หร่า75 บาท พะแนงหมู75 บาทผัดเผ็ดปลาดุก75 บาทอีกกับข้าวก็มีนะ ข้าวราดแกง1อย่าง50 2อย่าง60นะฮะ อ๋อก็คือถ้าอย่างเดียว50 บาทละถ้า2อย่างก็60เพิ่มมา10 บาท ก็เหมือนซื้อแกงเพิ่มอีก10 บาทเฝอหมู60ก๋วยจั๊บ70แหนมโร70ปอเปี๊ยะกุ้งสด95นะฮะ น้ำพริกปลาเผา อ๋ออันนี้เป็นน้ำพริกปลาเผาเนี่ยชุดละ70 65 70อ๋อมันก็ราคาแบบไม่ได้แพงมากนะก็คือสามารถที่จะมาสั่งกินได้ทุกคน ผัดผงกะหรี่อ๋ออันนี้ครัวภูเก็ตเหมือนเดิมปะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ กับข้าวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจ แล้วค่อยแบบเลือกกันนะว่าเราจะกินอะไรอ๋อเก้าอี้ฝั่งนี้ก็มี เป็นเก้าอี้ยาวๆอย่างเงี้ยเนาะนั่งสบายๆอ๋อเขาปรับปรุงใหม่ไง รสสยามนุดเดิลนะฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ65 บาทของจะขึ้นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ50 บาทขึ้นไปเนาะ เนี่ยซุกี้ <laughs> จะบอกว่าซุกี้เมาแมวไม่ใช่ซุกี้เมา เวอริกปะเออซุกี้เมาเวอริก <laughs> ตาเราเห็นแบบ คือในสมองมันไปแล้วซุกี้เมาแมวไม่ใช่ซุกี้เมาเวอริก อันนี้คือ อ๋อมันเป็นแบบพวก ข้าวหมกไก่เนี่ยข้าวหมกไก่80 บาท เนื้อกงเนื้อแกะอะไรเงี้ยเนาะ กะเพราถาดยักษ์ กะเพราถาดยักษ์กะเพราอยู่ที่ประมาณ85 85อ๋อกะเพราก็มีน่ากินอยู่ ร้านกะเพรา หลีเจ๊กตง อ๋อนี่เป็นข้าวหมูกรอบเนี่ยทุกคนข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง ข้าวเกาเหลาหมูกรอบก๋วยจั๊บญวน70 บาท หลีเจ๊กตงครัวบ้านอ้อ อ๋อข้าวไข่เจียวต้มทะเล อันนี้เป็นข้าวผัดมันกุ้ง อะไรอย่างเงี้ยเป็นกับข้าว อยู่ประมาณ70 75ร้านแหนมเนืองโต๊ะกลมนะครับ มีสลัดแหนมเนือง มีข้าวผัดหมี่ซั่วแหนมเนืองข้าวผัดโบราณหมูหมัก อันนี้คือ ครัวมาวินนะฮะ มีหลายอย่างผัดไทยชนะเลิศกุ้งสด120 บาท โอ้เห็นไหม อาหารผัดไทยผัดไทยอะไรเงี้ยร้อยประมาณ180ถึง100มีเยอะมากอาหาร ไปดูด้านนี้ดีกว่านี่ครัวมาวินนะ ไปดูฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้เขามีอะไรอ้อ ร้านเดียวกันปะไม่ใช่สกายลัก สกายลัก มันเป็นอาหารแบบอาหารญี่ปุ่น นี่สกายลักเป็นอาหารญี่ปุ่น ราคาไม่แพงก็ประมาณ70 80แต่คือตอนนี้เราจะกินอะไรเหรอ มีเงินในนี้อยู่ที่290 บาท คืออย่างแรกอะเรายังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเราจะไม่กินอะไรถ้าเรากินมื้อแรกเราจะกินอาหารที่ไม่เผ็ด ตำป่าตำผลไม้โอ้น่ากินมาก ครับขอบคุณครับก๋วยเตี๋ยวต้มสุโขทัย นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มสุโขทัยก็อยู่ประมาณ70 บาท เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วร้านค้าก็มีประมาณนี้แหละ อยู่ข้างๆกับโยโย่แลนด์ที่เขาบอกอะเนาะอยู่ด้านหลังนะทุกคน ข้าวหน้าโคตรเนื้อโชนัน แกงกะหรี่ อ๋อมีแบบเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือ เสือหน้าหยกนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือเสือหน้าหยกนะครับที่มีแบบชุดรวมตับหมูลวกจิ้ม99 บาทก๋วยเตี๋ยวรวมเนื้อ79 บาท เนี่ยโอ้โหหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวไปหาซื้อก่อน นี่ตอนนี้เรามากินข้าวมันไก่นะทุกคนข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็ ใช้ซื้อเป็นชุดแบบชุดรวมไก่ต้มไก่ทอดนะราคา70 บาท เดี๋ยวเราจะมากินข้าวมันไก่กัน นี่ก็คืออย่างแรกก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินดูอีกทีหนึ่งว่าจะกินอะไรอีกเนาะ แต่ใจหนึ่งก็อยากกินส้มตำนะแต่ว่ามันจะเผ็ดเกิน มื้อแรกของวันเราต้องกินแบบว่าเบาๆ ไม่เอาเผ็ด อันนี้คือได้มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นข้าว จานหลักเนาะเดี๋ยวเราไปหาจานรองกันก่อน <laughs> หาจานรองหาจานรองไป ว่าเราจะกินอะไรจานรอง ส้มตำ ส้มตำ เฮ้ยนี่ดีกว่าเนี่ยไหลบัวกุ้งสด ตำกุ้งสด เอาตำกุ้งสดดีกว่า100 บาท นี่เห็นไหมตำกุ้งสด จบจบ หรือตำไข่เค็ม ไหลบัวกุ้งสดก็น่ากินตำกุ้งสดก็น่ากิน ตำกุ้งสดคือไม่มีเส้น เดี๋ยว จากการที่เราคำนวณแล้วนะทุกคนระหว่างตำกุ้งสดกับตำไหลบัวกุ้งสดเราจะกินตำไหลบัวดีกว่าเนาะเพราะว่ามันแบบนี้ น่ากิน ทุกคนเราสั่งไหลบัวกุ้งสดไปแล้วแต่ว่ามันมีคิวอยู่หลายคิวนะก็เลยแบบลองเดินมาดูร้านอื่นๆก่อน ว่ามีอะไรบ้างข้าวกินแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็ ส้มตำเป็นแบบกุ้งไหลบัวกุ้งสด ซื้อน้ำดีกว่านี่ร้านน้ำอยู่ด้านหน้าของเรา โอ้ยทุกคนมีร้านนี้อ่างตลาดพลูด้วยอ่ะ นี่อ่างตลาดพลูเนี่ยมีแบบขนม โอ้ ไก่ทอดนั่นก็มีอันนี้ก็เป็นผลไม้ ขนมหวานไก่ทอด ด้านนี้อะไรนะ อ๋อเป็นแบบร้าน ขนมเบื้อง ร้านน้ำ นี่กินน้ำ เอานี้ดีกว่าเนี่ยกินโรตีชาชักดีกว่า โทษครับเอาชาชักครับแก้วหนึ่ง เนี่ยชาชักชาชัก ชาชักชามาเลสไตล์ชาใต้สดเข้มข้น45 บาทนะครับ แล้วก็มีโรตีด้วยนะกินชาชักพอ ของกินเยอะแยะ นี่ตอนนี้ได้ชาชักมาแล้วนะครับอุ้ย ผลไม้ ดูมะม่วง น่ากินจัง นี่แล้วก็ ร้านน้ำเปล่าร้านอันเนี้ยเอาเดี๋ยวค่อยมาซื้อโค้กแล้วกันเฮ้ยมีไฮเนเกนด้วย <laughs> มีเบียร์สดด้วย ได้มาแล้วนะครับอันนี้ตำไหลบัวนะทุกคน100 บาทนะครับ นี่เลย <laughs> น่ากินมากอ่ะ เดี๋ยวลองชิม เดี๋ยวต้องลองชิมให้ คนดูว่าร้านเขาอร่อยหรือเปล่าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดอะนี่ที่เห็นอยู่ร้านชื่อว่าอะไรหนองกะเพราแอนโคกอะไรสักอย่างหนึ่งอะหลวงพระบางไม่ใช่หนองกะเพราอะหลวงพระบางแอนโคกอะไรสักอย่างปะใช่ไหมไม่รู้ แต่ตาสั้น เดี๋ยวลองชิมอันนี้ไหลบัว ไหลบัวสดๆ อร่อย อร่อยทุกคน อร่อย100 บาท อร่อยอร่อย เฮ้ยเขาทำอร่อยอะ work อยู่นะ ยอมนะยอมนะ อร่อยนะ ส้มตำอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เดี๋ยวลองต้อง <laughs> จะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มด้วย ข้าวมันไก่ก็เหมือนจะอร่อยอยู่นะ อร่อยหมดเลยหรือว่าเราหิว ชาชักก็อร่อย เฮ้ยอร่อยหมดเลยอ่ะ เหลือ75 บาทจาก300 บาทเหลือ75 บาท ก็ อันนี้ก็ประมาณ75อันนี้100 175อันนี้น่าจะประมาณ55มั้งไม่แน่ใจ เนี่ย เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะกินอะไรต่ออร่อยดีที่สั่งมานะครับ ประมาณนี้นะครับ